อันนี้เป็น ย่างเนยนะผมย่างเนยหอมนะผมแม่ค้าย่างสดๆ กันหลังร้านแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย ถ่ายถ่ายได้ครับ
แม่ค้าเขายังไม่สวยนะไม่มี
สวยสวยแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ สวยกำลังเติมนะผมกำลังต่อไฟ เป็นลูกชิ้นย่างนะผมเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับเนี่ย แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะผมกับงาน อ่ามรดกโลกอยุธยานะครับผมฝากอีกหนึ่งร้านด้วยนะผม นี่มาแล้วไปมาไปแล้วสามสาว ย่างกันร้อนๆเลยนะเนี่ย ว้าว ร้อนๆแบบนี้เลยฝากอีกหนึ่งร้านนะครับ อันนี้เป็นถังฮูลู่นะครับผม ถังฮูลู่ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับเนี่ยอร่อยอร่อยหวานหวานฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ยฝากมาอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะครับ ทอดใหม่ๆเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะครับ อ๋อข้าวแตนข้าวแตนนะครับ ข้าวแตนนะครับฝากอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับ แมงทอด แมงทอดกรอบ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  น่ากินมากอันนู้นทอดร้อนๆเลยเนี่ย มะม่วงมะม่วงเบามะม่วงแก้วขมิ้น เปรี้ยวน้ำปลาหวานเลยนะครับเนี่ย หมึกย่างครับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะจ๊ะ ผัดไทย บรรยากาศครับ คนเยอะมากครับทุกคน อันนี้ไข่ไข่ปลาหมึก ปลาหมึกสายแล้วก็ไข่ปลาหมึกทอด มาเที่ยวนี่มาเจออีกแล้วครับผมเนี่ย มะม่วงเอ้ย อ่าลูกลูกชิ้นลูกชิ้นปลายำฟรีนะผม รสเด็ดเลยนะครับเนี่ยมาเลยจ้ามาอุดหนุนกันเลยเลย
น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจเลยจ้ะมะนาวส้มมะพร้าวลำไยเก๊กฮวยจ้ามาได้ครับมาคุยกันได้ครับ
หมูหวานหมูหวานครับผม อุ้ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจเลยจ้ะมะนาวส้มมะพร้าวลำไยเก๊กฮวยจ้า
มัน มันทอด มันเจียวทอด
ได้ครับ
มันเจียวทอดจ้า
น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจเลยจ้ะมะนาวส้มมะพร้าวลำไยเก๊กฮวย
นี่ก็เป็นเกาลัด คั่วกันสดๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านครับมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ นี่เป็นขนมเบื้องขนมเบื้อง อุ้ย ลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นหมูยักษ์ ลูกชิ้นหมูยักษ์ นี่ปลาไข่ทอดนะครับเนี่ยไข่ทุกตัวเลย อ่า ไข่ทุกตัวเลยนะครับผม อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยไอติม ไอติมน้ำตาลน้อยนะผมฝากอีกหนึ่งร้านนะครับ
นะคะหมักหมักด้วยซอสปรุงรสนะคะรับรองว่าถึงเนื้อในของนกกระทาเลยและเอา
เนี่ยนี่นี่อะไร นกกระทาหัน นกกระตาหันนะครับ
กระเทียมพริกไทยเครื่องเทศ
วันนี้เป็นหน้างานแล้วนะครับเนี่ยถึงจนถึงหน้างานแล้ว
ก่อนได้จ้าแม่ตาคนฝรั่งอยากได้เงิน
บรรยากาศดีครับ งานใหญ่มากครับ เอฟ ซี โตเกียวอร่อยอร่อย แซลมอนแซลมอน แซลมอนกุ้งดองแซลมอนดองกุ้งดองนะครับ โอ้ หอยแครงตัวใหญ่เลย ชุด ชุดละร้อยยี่สิบบาท เก็บเลยครับ จอจอปูจอปู อันนี้หอยหวาน หอยหวานร้อนๆเลย สตรอเบอรี่กล่องละหนึ่งร้อยบาท ขอแบบ แบบถ้วยก็มีนะสี่สิบอ๋อสี่สิบเก้าบาท อู้ ร้านยำพี่ ยำยำ ร้านดังใน TikTok นะเนี่ยในตอตอนะ อันนี้ก็จะเป็นชูชิข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับ ร้านดังในตอตอเหมือนกันนะครับ น้ำส้มคั้นสด แก้วละยี่สิบบาท
เอามีวุ้นมะนาวด้วย
แม่ค้าแม่ค้าอย่างน่ารักเลยร้านนี้ ต้องเหมาต้องเหมา น้ำวุ้นใบเตยนะครับว้าย
อันนี้ขายแก้วเท่าไหร่อะครับ แก้วละยี่สิบบาทนี่ งานอะไรครับเออที่นี่งานอะไรนะ
มรดกโลก
งานมรดกโล แรกนะคะ
วันนี้เป็นวันแรก
ร้านค่ะน้ำวุ้นใบเตย by เจแปนค่ะ
อ่าที่อยุธยานะครับ
ใช่ค่ะ
งานมีถึงวันที่ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
น้ำมาได้นะครับร้าน
นี่เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะ
ใครสนใจร้าน วุ้นใบเตยก็มา หาน้อง
ค่ะหนูได้เลยค่ะน้องมนค่ะ
น้องพลนะครับนี่โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ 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 อะไรนี้
นี่ อันละสิบบาททุกคนชิ้นละห้าบาทนักเก็ตห้าบาทนะครับ
ไก่ คนเยอะมากครับ เอฟ ซี
โอ้คนเยอะคนเยอะทุกคน โอ้ไม่ไหวคนเยอะมาก
สวัสดีครับนี่ เกาลัด เกาลัดคั่วกันร้อนๆเลย เกาลัดมาจากญี่ปุ่น เฮ้ยอันนี้แมงอะไร อันนี้เป็นร้านข้าวหลามนะผมข้าวหลามข้าวหลาม ข้าวหลามขายแล้ว
มาจากหนองมนเลยจ้ะพี่จ๋าแวะดูกันก่อน
อ๋อมาจากมามาจากหนองมนเลย แล้วก็เป็น
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะ
ขนมจากใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าขนมจ่าจ้า
ขนมจากขนมจาก
สามห่อร้อย
พี่มาจากชลบุรีเลยพี่
จ้าพี่จ๋าพี่จ๋า
ข้าวหลามหนองมน
ข้าวเกรียบสามห่อร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าแวะ
อ๋อนี่ก็ข้าวเกรียบข้าวเกรียบทอดกันร้อนๆเลยนะครับทุกคน มาเลยร้านค้าร้านขายเยอะมากนะผมกับงานมรดกโลกอยุธยานะครับผม อันนี้เป็นร้านวุ้นมะพร้าวนะครับเนี่ย วุ้นมะพร้าวสดนะจ๊ะ แก้วละยี่สิบบาทนี่ นี่เป็นวุ้น มีปั่นด้วยนะ ไป อู้ อันนี้เป็น หอยทอดกระทะยักษ์นะครับเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะครับผม ว้าว ใหญ่ยักษ์จริงนะผมฝากอีกหนึ่งร้านนะผม อ่า อันนี้เป็นไก่เฮ้ย ไก่ ไก่อบโอ่ง กล่องละหกสิบบาทนะผมไก่อบโอ่งซี่โครงอบโอ่งนะครับ มาในถังสแตนเลสเลย อันนี้เป็นอะไรเกาลัดเกาลัดคั่วกันสดๆหอมๆเลยนะครับเนี่ย ครับ ขอบคุณครับ นี่พ่อค้าบอกว่าให้ชิมฟรีก่อน ร้านนี้เป็นกระเพาะปลานะครับเนี่ยกระเพาะปลาอร่อยอร่อยเลย อู้ ไฟยังไม่มาเลยนะครับทุกคนอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเกรียบนะครับ นี่ก็เป็นลูกชิ้นนะครับเนี่ย ลูกชิ้นกันย่างหอมๆแบบนี้เลยนะครับผมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมมีมีผักให้ด้วยนะครับเนี่ย
มาซื้อ เป็น
มา
ในงานแห่งนี้นะคะขอ
มาเที่ยวงานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ เอฟ ซี จ๋า อันนี้อ๋ออันนี้ไส้หมูทอดนะครับเนี่ย ร้อนทุกกล่องร้อนทุกกล่องนะครับบอก แวะมาอุดหนุนกันเลยมาเที่ยวงานกันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นร้านทุเรียนนะครับเนี่ย โอ้หอมมาก มาเลยขีดแล้วเท่าไหร่นะครับโล ขีดละหกสิบบาทนะครับเลือกได้เลยนะครับผมชอบเนื้อแบบไหนนะครับ อ๋อชิมก่อนได้ด้วยโอ้โห มาเลยนะครับผม เจ้าของสวนมาเองเลยบอกชิมก่อน <laughs> ชิมได้เลย อันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นสดจากเยาวราชเลยนะครับเนี่ย นี่เป็น หมู หมูกรอบนะครับเนี่ย หมูกรอบพร้อมน้ำจิ้มนะผมไซส์ S หนึ่งร้อยบาทไซส์ M สองร้อยบาทนะผมไซส์ L สามร้อยห้าสิบบาทนะกรอบๆเลยนะ สับฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ ฝากอีกหนึ่งร้านนะผม อันนี้เป็นอะไร ขนมญี่ปุ่น ต้มยำกุ้งพิซซ่า ชาโค ม ไปไปฝั่งไหนพี่ฝั่งนู้นเหรอ โอ้ อันนี้วันวัน ทอดแต่ไก่นะครับ ชื่อร้านก็สุดคลาสสิกแล้วครับผมวันวันทอดแต่ไก่ ไม่ได้ทอดหมูเลยนะผม ผัดมาม่าขี้เมานะครับผม ผัดวุ้นเส้น ผัดซีอิ๊วมีทุกผัด เฮ้ยนี่ไง ร้านนี้ วันนี้เยอะนะครับเนี่ย นี่ก็อีกหนึ่งร้านครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับผม เมื่อกี้ร้าน กล้วยปิ้งครับอันนี้เป็น โอ้บอกเลยว่างานใหญ่มากครับทุกคน อันนี้เป็นยำนะครับ เอา ไก่ยาวปลาเส้นนะครับ ไก่ยาวปลาเส้น สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ นี่เป็น อ่าอ่าอะไรนะ หมึกหมึกหมึก โอ้งานเยอะงานใหญ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อันนี้เป็นปังเวอร์นะปังเวอร์ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท เลือกได้เลยเนี่ยลูกค้าก็มาเลือกได้เลย โอ้อันนี้ร้านนี้ครับกะละแมไม่เกต ว้าวดู คนก็ เข้าเลือกเข้าซื้อเยอะเลยนะครับผม ลูกค้าเข้าซื้อเยอะเลย กับร้านกะละแมแม่เกตร้านดังนะผม สดอร่อยทำกันสดๆหลังร้านกันไปเลย
แล้วแล้ว เขาก็มีข้างบนให้ส่งนะแต่ว่าไฟเหมือน
อันนี้เป็นโค้กวุ้นนะครับเนี่ย โค้กวุ้นแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ ไส้กรอกอีสานแซ่บๆ อู้อันนี้อันนี้เป็นถังหูลู่นะครับผม หวานหวานฉ่ำๆแน่นอนเลยนะครับ น้ำวุ้นใบเตย ร้านนี้ไฟยังไม่มา เกาลัดเกาลัดหอมๆร้อนๆ
บาทแวะก่อนครับไปก่อนสิบบาทแวะก่อนเร็ว เอาก่อนครับ
อันนี้ไก่ทอดไก่ทอด
สิบบาทแวะก่อนเร็ว
โอ้มีหลายอย่างครับ เอฟ ซี เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมอย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันนะครับผมกับงาน นมัสการ <laughs> กับงาน มรดกโลกอยุธยานะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับงานเยอะจริงๆงานใหญ่มาก